สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับปอยแล้วก็ชาว UDON X TREME อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ปอยก็จะมาพา เพื่อนๆนะคะ ออกมาพักผ่อนกันค่ะ วันนี้ก็เป็นวันหยุดวันเสาร์ด้วย หลังจากที่เหนื่อยล้ากับการเรียนมามาก วันนี้เราก็มาพักผ่อนที่บึงแห่งหนึ่งนะคะ วันนี้บรรยากาศก็สบายๆค่ะ ก็มีเพื่อนๆชาว Extreme กันหลายคนเลยทีเดียวแล้วที่ปอยนั่งอยู่บนที่นี้นะคะ ก็เรียกว่าเรือ KAYAK ค่ะ เป็นเรือหนึ่งที่นั่ง รู้สึกตื่นเต้นมากในบึงนี้ก็ เขาบอกว่ามีปลา ที่ชื่อปลา จระเม็ดที่มันสายพันธุ์เดียวกับปลาปิรันย่าค่ะ มัน ก็เมื่อกี้ก็เห็นแล้วก็ให้อาหารปลาดูน่ากลัวเหมือนกัน แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะมีปลาชนิดเดียวค่ะ มีปลาคาร์ปปลาสีสันสวยงามเยอะแยะมากมายเลย ไฮไลท์ของวันนี้ค่ะอยู่ที่เรือ เดี๋ยวปอยจะ พาเพื่อนๆนะคะ ไปพายเรือเล่นกัน จะสนุกแค่ไหนคอยตามกันค่ะ ค่ะเมื่อกี้นะคะก็ไปพายเรือมาทั้งสนุกแล้วก็ทั้งเหนื่อยพอสมควรเลยไปให้อาหารปลากลางบึงมาด้วยลอยน้ำอยู่ตั้งนาน สนุกมากค่ะแต่ก็เหนื่อยพอสมควรเลยเดี๋ยวครั้งหน้าปอยจะพาไปที่ไหนอีกก็อย่าลืมเพื่อนๆติดตามชมด้วยกันนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ